สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ฟิล์มมาโหลดคลิปที่เซเว่นจ้า นะครับ ก็ซื้อ น้ำเต้าหู้นะครับ อันนี้น้ำเต้าหู้น้ำตาลน้อยนะครับ มากิน นะครับ แล้วก็กิน ถั่ว ลันเตาสเน็คแจ็คนะครับทุกท่านนะครับ นะ คืนนี้นะครับ เอฟ ซี จะได้รับชมไลฟ์สดน้องต้นข้าวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ไม่ต้องไปไลฟ์เขาเรียกไง ไม่ต้องไปไลฟ์หน้าห้องน้ำนะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นงานเปิด นะครับ เมื่อคืนมางานปิดนะฮะ ก็ เสียอารมณ์อยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อคืนที่แบบว่าโอ้โหเจ้าภาพไม่ให้ไลฟ์คลิปก็ถ่ายไม่ได้ นะครับแมงกะบี้ก็เลยต้องไลฟ์ ใช้ระบบแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เนาะใช้แค่เสียงนะครับ สรุปว่า โอ้โหดังเป็นชั่วข้ามคืนเลยเนาะนะครับทุกท่าน เมื่อกี้นะครับ น้องต้นข้าวมาถึงแล้วนะครับ ก็กำลังเตรียมตัว check sound กันอยู่นะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็ดู นะครับ ดูคลิปไลฟ์สดประกอบไปด้วยเนาะ วันนี้ก็มาไลฟ์สดกันหลายช่องนะทุกท่านนะครับ นะฮะมาไลฟ์สดไลฟ์สดกันหลายช่องนะครับ ตอนนี้ นะครับครูนิวก็กำลังปรับ sound นะครับ นะกำลังปรับ sound อยู่นะครับ ยังไง เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้น้องต้นข้าว ทีมงานน้องต้นข้าว แล้วก็แมงกะบี้ฟิล์มด้วยเนาะนะครับ วันนี้ มีโอกาสได้มาไลฟ์เห็นหน้าเห็นตา ผมก็ดีใจไม่ดีใจครับ ไอ้เมื่อคืนไม่เห็นหน้าเห็นตาครับ เมื่อคืนมีแต่เสียง นะครับ ก็ เวลาที่น้องร้องก็คือสามทุ่มครึ่งนะครับ ที่ผมทำคลิปอยู่ขณะนี้ก็คือสามทุ่มอยู่เลยครับ ยังมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ยังมีเวลาที่จะพูดคุยกันได้ นะครับ แล้วก็ <coughs> แมงกะบี้ก็มาอยู่ตรงหน้าเซเว่นก็เลยเออมีโอกาสได้นั่งทำคลิปซะเลย นะครับ อ่านั่งทำคลิปอยู่ถ้าตรงนี้เลยเนาะทุกท่านเนาะนะครับทุกท่าน อ่านะครับ ก็แน่นอนครับใครคิดถึงน้องต้นข้าวนะครับ มาดู มาดูไลฟ์สด หลายๆช่องวันนี้น้องช่องน้องต้นข้าวมามาไลฟ์ด้วยนะครับ ต้นข้าวสุปยา Official มาไลฟ์ด้วยนะครับ ก็แอดเจี๊ยบมาด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ยอดการไลฟ์ก็กระจายกันไปทุกๆช่องนะครับ ช่องน้องก็เป็นธรรมดาที่ ยอดผู้ดูจะเยอะกว่าช่องอื่นนะครับ เห็นไฟไหมครับ ตรงข้างหลังเป็นงานนะครับ นะครับ คือมีความโชคดีที่ว่าตรงเนี้ยนะครับเซเว่นอยู่ตรงข้างหน้างานเลย นะครับแมงกะบี้ก็เลยเออ เราต้องมาอาศัยเน็ตนะครับ ในการที่จะโหลดงานนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ภายในงานคนเยอะนะ นะครับ รู้สึกว่าอำเภอสามชุกเนี่ยคนคนเยอะอยู่ นะครับ แต่ว่าที่พักของแมงกะบี้เนี่ยห่างประมาณสัก สามโลนะ เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าให้ปักหมุดมาตรง ตลาดสามชุก ตลาดร้อยปีสามชุก ผมปักมาแล้ว แต่ว่าต้องขี่ข้าม ขี่ข้ามคลองมาอีก มันถึงจะเจอศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสามชุกตรงนี้นะครับ คือมันต้องข้ามคลองมานะทุกคน นะครับ ต้องข้ามคลองมา <coughs> ตอนนี้ผมก็โหลดคลิปก็ใช้เวลา ไปสักพักหนึ่งอะนะครับ ถึงจะเสร็จนะครับ นี่แหละครับการทำงานของเรานะครับ ก็ มีไลฟ์สดด้วยคลิปด้วยนะครับ นี่ครับ ก็กำลังกำลังโหลดอยู่นะครับ รอสักครู่นะครับ อืม คืนนี้ เอฟ ซี จะสมหวังกันแน่นอน เพราะว่าน้องต้นข้าวจะได้ร้องเพลงแบบเต็มร้อยเสียงเต็มร้อยแน่นอน แต่ผมไม่รู้นะครับว่า ถ่ายหน้าเวทีเสียงจะสู้ไกลๆได้ไหม แต่ผมบอกเลยว่า เสียงมันอยู่ไกลๆครับ ถ่ายหน้าเวทีเสียงสู้ไกลๆไม่ได้นะครับ ไกลๆกล้องกว่านะครับ ตัว ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ พรุ่งนี้รู้สึกว่าตารางงานน้องต้นข้าวจะไม่มี พรุ่งนี้หยุดนะทุกคนนะครับ แต่ว่าผมเองก็มีงานอยู่ พรุ่งนี้มีนัด นะครับ น้องแว่นอยู่ น้องแว่นเอวอ่อนนะครับ ใครยังจำได้บ้าง นะครับ คลิปที่แมงกะบี้ไปถ่ายน้องแว่นเอวอ่อนที่เต้นเอ่ออยู่ที่ อำเภอเอ่อสองพี่น้องอ่ะจำได้ไหมนะครับ พรุ่งนี้ เอฟ ซี จะได้รับชมไลฟ์สดนะครับของ เอ่อแมงกะบี้ที่มีน้องน้องแว่นนะครับ มาพูดคุย ในไลฟ์สดนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ ทักทายแล้วก็พูดคุยกับน้องแว่นอย่างเป็นทางการนะครับ อ่าประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ต้องอดทนรอนะครับ แต่ว่า เอ่อที่สุพรรณยุง ยุงมันก็มีนะครับ แต่ว่า เราก็ต้อง ผมพกอันนี้มาครับ เอ่อตะไคร้สเปรย์ตะไคร้หอม โอเคนี่ทุกคน ยุงเยอะ ยุงมันเยอะ ต้องฉีดครับต้องฉีด ไม่ฉีดไม่ได้ครับ อยู่ไม่ได้ครับ ยุงมันเยอะครับ อืม นะครับ ใช้ดีนะครับ กลิ่นมันก็เป็นมิตรกับสังคมเนาะมันเป็นกลิ่นตะไคร้หอมนะฮะ แหมคลิปตอนนี้ก็โหลดนานเนาะเพราะว่ามันเป็นคลิปยาวอยู่นะครับ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็ทันน้องต้นข้าวขึ้นอยู่แล้วครับนะผมคิดว่ายังไงก็ทัน นะครับ รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ เอ่อคลิปมันโหลดเร็วๆนะครับ แต่ก็จะมีความโชคดีที่เดินมาข้างหน้าแล้วมันไม่ไกลเท่าไหร่นะครับทุกท่าน รออีกสักนิดสักนิด นะครับ วันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคนนะครับ และก็ไม่มีกลิ่นส้วมด้วยวันนี้นะครับ เฮ้ย ยุงมาตอมแต่ว่า โดนกลิ่นตะไคร้หอมเข้าไป หายเลยนะครับ เติมพลังด้วยถั่วลันเตานะครับ เพราะผมเองก็เขาเรียกว่าลดน้ำหนัก คุมอาหารนะครับ ก็กินอะไรหนักๆไม่ได้ นะครับ ก็กินได้ประมาณผักถั่ว นะครับ หรือที่ส่วนที่เป็นเนื้อนะครับ อือหือ แซ่บหลาย หลายแซ่บนะครับ อือหือ จะหมดละ โหวันนี้ ผมว่า โรงงิ้วนะครับ งานงิ้วเนี่ยคนเต็มแน่ เพราะว่าที่ผมไปเมื่อกี้ คนยังแน่นเลยครับ แล้วมันเป็นงานฟรีด้วย ไม่เก็บบัตรครับ งานที่ ศาลหลักเมืองเจ้าพ่อสามชุกก็คืองานฟรีครับทุกท่าน นี่ขนาดยังไม่ถึงเวลานะครับ คนยังเยอะ ถ้าน้องเริ่มร้องเพลงดนตรีเริ่มมาเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ คนก็ต่างมากันเต็มนะฮะทุกท่านนะครับ พอดีผมตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ดูเนาะ ก็ ฝากเขาดูกล้องนิดนึงเพราะผมต้องมาโหลดคลิปเพราะว่าผมมีมีคนงานแค่คนเดียว ถ้าผมมีสองคนจะเร็วนะครับ ถ้าการทำงานเป็นสองคนมันก็จะเร็วนะทุกท่าน ถึงแล้ว เอ เรียบร้อย อุ้ยเต็มร้อย อร่อยมากเลยครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับ คลิปก็ยังไม่เสร็จนะครับ คลิปยังไม่เสร็จเลย นะครับ โหลดโหลดนานนิดนึงนะครับ อืม อ่ะ รอได้ ก่อนสามทุ่มครึ่งต้องต้องไปให้ได้นะครับ ต้องไปให้ได้นะครับ อ่าทุกคนครับ ใครอยากดูน้องต้นข้าวร้องเพลงคืนนี้สามทุ่มครึ่ง เข้ามาได้ดูเลยครับ น้องต้นข้าวช่องน้องต้นข้าวไลฟ์ช่องแมงกะบี้ไลฟ์ช่องอื่นที่มาถ่ายก็ไลฟ์ด้วย นะครับ FC เอ่อเลือกชมนะครับเลือกชมกันได้เลยครับ วันนี้ดีใจที่จะได้เห็นหน้าน้องแล้วเนาะดีใจมากนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าผมจะเดิน เอาเงินน้ำใจไปให้น้องหน้าเวทีได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าต้องดูด้วยว่าเวทีมัน เผื่อ ระยะคนเอ่อเดินไปข้างหน้าหรือเปล่านะครับ ทุกท่าน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะทุกคนเนาะนะครับ อ่ะผมก็เหลือเวลาอีกประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ